สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มาชมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยม สวยๆอีกสักหนึ่งองค์ครับ องค์นี้พิมพ์ทรงคมชัดมากนะครับ คราบต่างๆนั้นเป็นธรรมชาติเหลือเกินพี่น้องที่รักครับ การกรีดร่องตานะครับมีความคมมากกรีดปากนะครับริ้วจีวรฝั่งนี้เป็นการแต่งแม่พิมพ์ก่อนที่จะมีการหล่อโลหะนะครับแต่งหุ่นเทียนนะฮะลักษณะนิ้วเท้าชัดเจนมาก การวางมือวางขานะครับตาพระอินทร์เนื้อเกินตรงนี้ครบสมบูรณ์แบบมากนะครับ ที่สำคัญครับเนื้อปิ้นขอบปิ้นบริเวณฐานนี่ก็ถือว่าสำคัญนี่ครับ หูสวยงามนะครับเห็นไหมครับ ด้านหน้าเล็กด้านหลังนี่จะหนาเห็นไหมครับ คอสวยงามมากนะฮะลักษณะของริ้วจีวรด้านหลังงดงามนี่ครับ สวยงามฐานถือว่าเป็นที่สุดของหลวงพ่อเงินแล้วครับเวลาดูหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนี่ฐานจะต้องเป็นธรรมชาตินะครับลักษณะของการช่อลักษณะของรอยตะไบการยุบนะครับขอบปิ้นบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูความสวยงามแบบลงกล้องกันพี่น้องครับนี่ครับการกรีดตานั้นสวยมากสวยงามจริงๆครับพี่น้องครับเห็นไหมครับมีความคมจะต้องมีความคมมากนี่ฮะร่องปากสวยงามริ้วจีวรการกรีดงดงามมากนี่ฮะงดงามมากๆพี่น้องที่รักครับเป็นธรรมชาติสนิมก็เป็นธรรมชาติครับองค์นี้สวยงามการวางมือวางแขนเห็นไหมครับร่องสามเหลี่ยมตรงนี้นี่ครับสวยงามมากข้างหูหูเห็นไหมครับด้านหน้าเล็กด้านหลังหนาเห็นไหมลักษณะ <coughs> ของสะบักหรือไหล่สวยงามนี่ครับฝั่งนี้นะครับข้างหูจะต้องเขาเรียกอะไรครับเป็นร่องนะครับชัดเจนริ้วจีวรด้านหลังสวยงามอย่างยิ่งครับฝั่งนี้งดงามบริเวณนี้นี่ครับสังคติสวยงามนี่ครับสังคติฝั่งนี้หลุมจะต้องปากหลุมจะต้องคมนะพี่น้องครับปากหลุมของเม็ดกรวดเม็ดแร่เม็ดทรายจะต้องคมนี่ครับสวยงามฐานต้องเป็นธรรมชาติอย่างยิ่งเห็นไหมครับรอยยุบลงไปเป็นธรรมชาติคราบสนิมต่างๆรอยตะไบโบราณนะครับปรากฏร่องรอยที่สวยงามมากๆนะพี่น้องที่รักครับสวยงามมากๆเลยขอบปิ้นเห็นไหมครับนี่ครับทุกอย่างครับเป็นธรรมชาติสวยงาม